ครับสวัสดีครับทุกท่านที่ กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผม ปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่8นะครับ ที่ได้ทำขึ้นนะครับ คลิปนี้ จะพาท่านไปดูเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับที่ผิวเปิดออกหมดนะครับวันนี้ จะดูสัก2องค์นะครับวันนี้ พระนี้องค์นี้นะครับเป็นพระที่ ลงรักมาก่อนครับเช่ามานานแล้วครับ 30-40 ปีก่อนแล้วก็ ศึกษาไปทดลองไปนะครับองค์นี้เอาน้ำมะนาวล้างจะเอาลักออกนะครับ อย่าหาทำนะครับน้ำมะนาวนะครับครึ่งถ้วยผมแช่ไว้นะครับกัดถึงเนื้อพระนะครับเสียหายเยอะแยะนะครับเสียดายนะครับพระองค์นี้ก็กลายเป็นพระแท้พระแท้ จะดูมีชีวิตนะครับ จะไม่แข็งกระด้างนะครับเราดูเก่าแต่ถ้าส่องดูแล้วจะหนึกนุ่มนะครับพระแท้ของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ท่านทำ มวลสารหลักก็เป็นปูนเปลือกหอยนะครับตามตำรานะครับคือ นำเปลือกหอยมาเผาเป็นปูนขาวนะครับอันดับ2ก็ จะเป็นส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วพระสมเด็จเนื้อพระจะไม่แห้งกระด้างนะครับเนื้อพระจะหนึกนุ่มแม้ผ่านกาลเวลา100 กว่าปีก็ตามนะครับพระของท่าน ส่องดูแล้วเหมือนกับมีชีวิตตลอดเวลานะครับ ถ้าเราดูพระสมเด็จองค์ไหนที่แห้งแตกระแหงไม่ต้องส่องครับพระเก๊ทั้งนั้นนะครับอย่าไปดูที่พิมพ์ทรงจุดตำหนินะครับ มีหมดนะครับพระปลอมเอาพระแท้จุดตำหนิเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับแต่ที่ทำไม่ได้คือ เนื้อหามวลสารความเก่าที่ได้อายุนะครับพระ100 กว่าปีไม่สามารถจะลอกเลียนแบบได้นะครับมวลสารต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นองค์พระสมเด็จ ส่วนมากจะมีปูนอีกชนิดหนึ่งครับมีปูน เขาเรียกว่าปูนหินนะครับปูนชนิดนี้จะมีน้ำหนักนะครับพระสมเด็จสังเกตนะครับพระสมเด็จ เราจับจะตึงๆมือนะครับเรายกจะตึงๆมือนะครับเพราะว่าพระจะมีน้ำหนักนะครับตามตำรา ไม่รู้ว่าปูนหินทำมาจากอะไรเราก็ไม่รู้นะครับตามว่าไว้นะครับและมวลสารที่เราส่องดูแล้วจะมีอยู่ในเนื้อพระ มากบ้างน้อยบ้างแต่ละองค์นะแต่ต้องมีนะครับอย่างเช่นเม็ด สีเทานะครับไม่ใช่ก้อนกรวดทรายนะครับเป็นเนื้อจะไม่แข็งนะครับเม็ดสีเทานะครับ แล้วก็มีเม็ดขาวใสขาวขุ่นนะครับ เม็ดสีดำจะมีมากหน่อยนะครับเศษไม้ชิ้นเล็กๆนะครับมีวัสดุ อย่างอื่นอีกมากนะครับสำคัญต้องมีเม็ดออกสีแดงนะครับ ตามตำราก็ว่าเป็นเศษเนื้อพระซุ้มกอเราก็ว่าตามตำรากันไปนะครับและอีกมวลสารอย่างอื่นมีอีกมากนะครับว่าจะเป็นเม็ด ขาวอมเหลืองบ้างนะครับแล้วก็ บางครั้ง มีเม็ดสีเขียวคล้ายหยกก็มีนะครับ อยู่ในพระ จะปรากฏอยู่ในพระสมเด็จไม่มากก็น้อยนะครับแต่ละองค์มวลสารจะไม่เท่ากันนะครับนี่ครับเห็นไหมเม็ดสีแดงตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยพระแท้เราดู ผิวเปิดนะครับนี่ผิวเปิดนะครับ ความจริงพระสมเด็จมวลสารเยอะมากนะครับข้างในอัดมวลสาร ที่สุดยอดของวัตถุมงคลอันดับหนึ่งแห่งสยามประเทศที่ทุกคนปรารถนานะครับพระสมเด็จ พระแท้ย่อมมีพุทธคุณนะครับวันนี้เดี๋ยว จะให้ท่านชมสักสององค์ครับ องค์นี้ลงรักปิดทองมาก่อนนะครับแต่ล้างเสียผิวพระไปเยอะนะครับ ครับดูอีกองค์หนึ่งครับ พระสมเด็จพระคลังสีเขียวก้านมะลินะครับนี่ ก็เป็นพระสมเด็จพระคลังพิมพ์ใหญ่ครับมวลสารองค์นี้ก็ ทั้งขัดทั้งถูนะครับ ว่าผิวพระเปิดนะครับก็บินบนมุมนะครับบินข้างใน จะเป็นรูจะเป็นโพรงนะครับที่ความเก่าเท่านั้นที่สร้างสรรค์ได้นะครับไม่สามารถจะลอกเลียนแบบได้นะครับมวลสาร จะมีคล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับแต่ทุกองค์จะต้องมีไม่มากก็น้อยนะครับองค์นี้ ออกทางสีเขียวก้านมะลินะครับก็ นี่ครับได้มาเมื่อก่อน 30-40 ปีก่อนไม่รู้แล้วครับต้องขัดต้องถู ดู แท้เป็นยังไงเนื้อในพระเก๊เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนี้ จริงๆแล้วไม่ต้องส่องผมเห็นแป๊บเดียวที่พระสมเด็จพระครั้งที่เป็นสีโทนเดียวกันที่มีคราบอะไรปกคลุมไม่ใช่นะครับพระสมเด็จพระคลัง พระของท่าน จะสะอาดมวลสารอัดแน่นนะครับ พระแท้ เราต้องอธิบายได้ว่าแท้ยังไงนะครับพระแท้ ต้องพิสูจน์ได้ตามหลักสากลพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่า อะไรก็ตามในโลกนี้นะครับเดี๋ยวนี้ ครับเขาใช้ทาง ยืนยันตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้ก่อเกิดเป็นพันๆปีเขาก็รู้นะครับฉะนั้นแล้วนี่ครับเห็นไหมครับข้างในพระจะเป็นโพรงเป็นรูนะครับมวลสารจะอัดแน่นนะครับนี่เป็นสีเขียวก้านมะลิเม็ดขาวใสขาวขุ่นมีหมดนะครับ พระแท้ต้องอธิบายด้วยเหตุผลนะไม่ใช่ว่าเอาคนนั้นคนนี้มาการันตีเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า โลกยุคใหม่เราต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์หลักสากลนะครับ พระแท้ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจันโตมีพุทธคุณสูงมากนะครับแม้แต่ต่างประเทศก็ปรารถนาและต้องการนะครับ สององค์นี้ ก็ ผิวเปิดหมดนะครับมวลสารเห็นชัดนะครับ สามารถที่จะ แบ่งปันกันได้นะครับผมศึกษาพระสมเด็จมาตั้งแต่อายุ 20 ต้นเดี๋ยวนี้ 60 แล้วนะครับ ว่า เป็นกรณีพิเศษนะครับ ศึกษาเคารพและศรัทธาและ เชื่อในเรื่องพุทธคุณของท่านเจ้าคุณสมเด็จวัดจันโตนะครับอยากได้ไปครอบครองก็ ราคาแบ่งปันครับ แต่ก็ พุทธคุณสูงนะครับเพราะหลักล้านพุทธคุณหลักล้านแต่ราคาไม่ถึงล้านสนใจก็ติดต่อสอบถาม โทรตามเบอร์นะครับ บางครั้งไม่ได้อ่านคลิปออนไลน์เท่าไหร่นะครับ พระแท้ย่อมมีพุทธคุณ ขอบคุณมากครับที่ชมคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่8แล้วติดตามต่อไป2วันก็ออกคลิปต่อไปนะครับ ผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับ กราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม